ผัดพริกหมูป่านะจ๊ะ ทานด้วยกันเด้อนะคะ ผัดพริกหมูป่าไปสั่งนะคะ เป็นแบบว่าสั่งทำนะคะ ทั้งหมดเท่าไหร่วะนี่ น่าจะทั้งหมดเนี้ย90 บาท 90 บาท 10 บาทนี่แสดงว่าหมูป่านี่70 บาทใช่ไหม ข้าวเปล่า20หรือว่าหมูป่า80ข้าวเปล่า10 บาทอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็ทำหน้าอร่อย ว่าเป็นหมูที่ว่าไม่แข็งอ่ะ เพราะว่าพี่พลอยจะกินแบบนี้นะคะ คงไม่ใช่หมูป่าหรอกเนาะจะเป็นหมูธรรมดาเรานี่แหละ ทานด้วยกันนะเพื่อนๆพี่ๆนะคะ เดี๋ยวทานด้วยกันเด้อนะคะ อาหารง่ายๆสไตล์พลอยนิสาแต่ว่าก็กินยากอยู่นะ ความจริงอ่ะวันนี้น่าจะกินปลาแต่ว่าโอ๊ยมันไม่มีอ่ะ ต้องไปตลาดอะไรประมาณนี้ แบบนี้อาหารแบบนี้พี่พลอยชอบ <laughs> ยังกินไม่หมดเดี๋ยวพรุ่งนี้กินใหม่ เก็บไว้ได้ พี่พลอยชอบกินอาหารแบบนี้ ของชอบค่ะ ของชอบ วันวันหนึ่งก็ไม่มีอะไรหาแต่ของกิน หาแต่ของกิน <laughs> อะไรก็อยากไปหมด โอ้ยพี่พลอยเนี่ย พี่พลอยกินได้นะ ถ้าจะกินจริงๆอ่ะ อยากแบบถ้าหิวหิวเนี่ยกินได้เยอะ แต่ว่ากินได้เยอะก็ข้าวจานเดียวหรอวะ ข้าวจานเดียวก็เยอะแล้วสำหรับพี่พลอยอ่ะ กินได้แต่ว่าบางทีแบบว่า ต้องบังคับตัวเอง แต่ว่ามันยังไงอ่ะ ถ้ามันอยากก็ต้องกิน <laughs> วันวันหนึ่งไม่รู้จะเอายังไงแบบโอ้วันวันจะกินอะไรเนาะจะกินอะไรเนาะอะไรอยู่แบบเนี้ย ว่าพี่พลอยกินอาหารยาก ถ้ากินอาหารแบบว่า บางอย่างอ่ะ กินแล้วท้องจะเสียพี่พลอยอ่ะไม่กินอาหารยาก ถ้าแบบนี้ไม่เป็นไร แบบนี้ไม่เป็นไร บางอย่างเนี่ยเป็นแบบพวกอาหาร หลายๆอย่างเนาะที่แบบว่าพี่พลอยกินไม่ได้เลยกินแล้วจะท้องจะเสีย แบบนี้กินได้ ทานด้วยกันนะคะ เพื่อนๆพี่ๆ FC